สวัสดีครับ วันนี้มีกีตาร์มาแนะนำนะครับ แบรนด์ Schecter นั่นเอง ตัวนี้ Made in USA นะครับ 100% เพราะว่าเขียนไว้ด้านหลัง ประวัติความเป็นมานะครับในปี 1976 นะครับ ก่อตั้งโดยมิสเตอร์เดวิด Schecter ที่เมืองแวนไนรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ โดยเริ่มแรกจะเป็นร้านซ่อมกีตาร์ก่อนครับ ก็ผลิตพวก part คอ body ส่งขาย ก็แบรนด์ที่ใช้บริการตอนนั้นดังๆ ก็ Fender Gibson ก็มี แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งก็ Vare Art นะครับ ในยุคแรก ๆ เลย เคยค้นอินเทอร์เน็ตเจอนะครับ ก็ body จะเป็นถอดออกมาจะเขียนว่า Schecter อยู่ในช่อง body เลยครับ ราคามือสองก็ ราวๆหมื่นกว่าเหรียญ ก็400,000กว่าบาท แล้วก็ปิกอัพถ้าเกิดเราเห็นอย่างนี้จะคุ้นหน้าคุ้นตาดีบ้านเราเรียก Tom Anderson style นะครับ แต่จริงๆก็คือ Schecter ทำมาก่อน เพราะว่ามิสเตอร์ทอมแอนเดอร์สันก็เคยทำงานที่ Schecter จนถึงตอนที่มิสเตอร์เดวิด Schecter ผู้ก่อตั้งวางมือก็ออกมาผลิตแบรนด์ Tom Anderson ของตัวเอง ก็ลักษณะพิเศษก็คือจะเป็นหมุดใหญ่แบบนี้นะครับ โดยกีตาร์ Schecter จะแบ่งเป็น 3 ช่วงนะครับ ย่อยๆก็คือ 1 ยุคแวนไนก็คือ 1979 จนถึง 1983 ต้นๆ แล้วก็ ยุคดัลลัสที่ขายบริษัทให้นักธุรกิจดัลลัสไปยุค 1983 นะครับ จนถึง 1987 แล้วภายหลังในช่วงปี 1987 เนี่ย มิสเตอร์ฮิซาทาเกะชิบุยะ ก็คือเจ้าของแบรนด์ ESP เนี่ยมาซื้อ Schecter ไปอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นยุคใหม่เลยจนถึงปัจจุบันก็จะมีทั้งผลิตที่ Japan ผลิตที่ US โดย ผมแยกง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดเป็นผมก็คือ US จะต้องเขียนไว้เลย USA ไม่ว่าจะในคอบางทีเขาจะชอบปั๊มในคอว่า made in USA หรือว่าเขียนที่เพจที่หัว แต่ว่ามันจะมีรุ่นหนึ่งที่เขียนว่า Project by USA เนี่ย จากที่ค้นข้อมูลมาก็คือ part บางส่วนอาจจะเอามาจาก US แล้วก็มาประกอบที่ญี่ปุ่นขายญี่ปุ่น โดยเป็นรุ่นทดลองก่อนที่จะมีรุ่น SDNV ที่เราเห็นเป็น frame เป็น quint อะในรุ่นนั้นอะ สวยๆ หนาๆเนี่ยจริงๆ มันคือเป็นวีเนียบางมากๆเลยครับ ถ้าเกิด ถอดปิกอัพมาดูจะเห็นขอบชั้นเลย ราวๆ ไม่ถึง 1 มิลดีด้วยมั้งครับ ประมาณ 1 มิลนะครับ ก็คือบางมากๆ ก็คือเติมความสวยงามให้ไปในรุ่นนั้นนะ รุ่นที่เขียนว่า Project by US แล้วก็ในปี 1996 นะครับ มิสเตอร์ฮิซาทาเกะชิบุยะได้แต่งตั้ง มิสเตอร์มิคาเอลซิวาเรโร โทษทีครับ มิสเตอร์มิคาเอลซีลาโวโล ก็คือ CEO คนปัจจุบัน ก็แกเป็นคนที่ทำให้กระแส Schecter ดังมากๆขึ้นมาอีกทีหนึ่ง โดยจะเป็น Schecter Diamond Series ก็คือที่วง nu metal ในยุคนั้นใช้นะครับ ยุคราวๆยุค 2000 ตัวนี้แถมให้พิเศษครับ ตัวนี้ในราวๆปี 1994-95 นะครับ ได้เซ็นสัญญากับจอห์นนอรัมเพื่อผลิตกีตาร์ แล้วก็ให้จอห์นนอรัมใช้กีตาร์ Schecter ในการออกทัวร์ในยุคนั้น วงยุโรป ก็พักวงไปจอห์นนอรัมก็ออกอัลบั้มเดียวก็ออกทัวร์ ก็ใช้ Schecter แทบจะในทุกโชว์ทุกทัวร์เลยครับ โดยตัวนี้ Signature John Norum ก็ลักษณะพิเศษนี่ครับโลโก้อย่างนี้ แล้วก็หัวจะใหญ่กว่าปกติ อันนี้คือหัว Schecter ยุคใหม่นะครับ จะเป็นแบบนี้แล้ว แต่ถ้าเกิดปกติก็จะแหลมๆหน่อย แล้วก็ตัวนี้จะเขียน Made in US ในคอ ถอดมาก็จะเป็นแบบปั๊มพ่นไฟว่า Schecter USA โดย body ก็จะเป็นไม้ซาตินเลยครับ รูปมาจะเป็นไม้สักไม้เสี้ยนๆเลย คอค่อนข้างเล็กนะครับ ก็ลักษณะพิเศษของรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็บางตัวที่เจอใน Google ก็จะมีใบมาจากร้านค้าเลยว่าเขียนว่า John Norum Signature เดี๋ยวมาลอง
เสริมนิดนึงครับSchecter ไม่ว่าจะเป็น Japan หรือ US ราคาค่อนข้างสูงนะครับหลักหลายหมื่นจนถึงหลักแสนกว่าๆก็มีนะครับของ Japan ในรุ่น Exceed Series หรือ S Tradition ก็คือคุณภาพไม่ด้อยกว่ากันเลยครับ อยู่ที่ว่าจะชอบ Japan หรือ US ก็ Japan ก็จะทำรุ่นเล็กกว่า US จะเป็นรุ่นแบบประมาณหลายๆหมื่นจนถึงแสนขึ้นเลยครับ Japan ก็จะมีรุ่น SDNV ที่จะทำมาในหลัก 3-4 หมื่น แต่ว่าปัจจุบันก็เริ่มต้นที่ 5-6 หมื่นแล้วครับรุ่น Japan